เป็นไรอะลูก แม่ แม่คะ
เรียกอะไรอยู่ได้น่ารำคาญจริงๆตอนที่ฉันคลอดเนี่ยนะ ฉันไม่เห็นต้องมีใครมาคอยเอาใจใส่ดูแลฉันเลย
แม่คะ ทำไมแม่ถึงพูดกับหลานแท้ๆของแม่แบบนี้ล่ะคะ
ฉันไม่สน แกก็ทำให้ลูกแกเงียบเองแล้วกัน ถ้าไม่มีปัญญา ก็ให้ร้องแบบนี้แหละ
มันเป็นยังไงอะลูก
หืมลูกสาวพ่อนี่น่ารักจริงๆเหมือนพ่อไม่มีผิดเลยเนี่ย
เหมือนตรงไหนคะ
เหมือนทุกตรงเลยใครๆเขาก็บอกถ้าได้ลูกสาวน่าจะเหมือนพ่อ
จ้าเหมือนก็เหมือนเนาะ
ก๊อปปี้ 100% เลยเนี่ย
เอ๊ะพ่อ สายแล้วนะไปทำงานได้แล้วไป
ยังไม่อยากไปเลยอยากเล่นกับลูกเนี่ย
ไปทำงานก่อนค่ะแล้วไปเก็บเงินเยอะๆมาให้ลูกด้วยนะ
โอเค งั้นพ่อไปทำงานก่อนนะลูก ถ้าจูอยากได้อะไรก็เรียกแม่ได้แล้วนะพี่ไปละ
ค่ะขับรถดีๆนะ
โอเคจ้ะ
พาไปทำงานนั่นลูก เป็นไรอะลูก แม่ แม่คะ แม่
เรียกอะไรอยู่ได้น่ารำคาญจริงๆ
แม่คะแม่ไปชงนมให้หนูหน่อยได้ไหมคะ ลูกหนูร้องใหญ่เลยอะสงสัยน่าจะหิวนม
นี่แกเป็นแม่คนแล้วนะ แค่นมแค่นี้ไม่มีปัญญาชงหรือไง
เปล่านะคะแม่ แต่หนูเพิ่งผ่าคลอดมาเอง หนูไม่มีแรงเดินค่ะแม่ ยังไงแม่ไปชงนมให้หนูหน่อยนะคะ
อย่ามาสำออยแถวนี้ ตอนที่ฉันคลอดเนี่ยนะ ฉันไม่เห็นต้องมีใครมาคอยเอาใจใส่ดูแลฉันเลย และไอ้แผลเนี่ยก็แค่นิดเดียวมันคงไม่เจ็บหรอก ตอแหลได้โล
หนูไม่ได้ตอแหลนะคะแม่
ถ้าเป็นลูกชายนะ ฉันก็จะช่วยแกเลี้ยงหรอก แต่นี่อะไร คลอดทั้งทีได้ลูกสาว ฉันเนี่ย ต้องการคนที่มาสืบทอดวงตระกูล ลูกสาวนะ โตขึ้นมา ก็ต้องแต่งงานไปอยู่บ้านผัว
แต่แม่คะ ลูกหนูเขาก็เป็นคนนะคะ จะเป็นลูกชายหรือลูกสาวหนูไม่มีสิทธิ์มากำหนดค่ะแม่ โชคชะตาฟ้าลิขิตไว้แล้วนะคะแม่
แล้วน้ำนมเนี่ย ก็ไม่มีให้ลูกกิน ชงแต่นมผง โตขึ้นมาคนโง่เหมือนแก
แม่คะ ทำไมแม่ถึงพูดกับหลานแท้ๆของแม่แบบนี้ล่ะคะ
ฉันไม่สน แกก็ทำให้ลูกแกเงียบเองแล้วกัน ถ้าไม่มีปัญญา ก็ให้ร้องแบบนี้แหละ
แม่
ไหนๆก็ชงนมแล้ว ทำกับข้าวเผื่อฉันซะเลย นี่จู ทำไมมีแต่ผลไม้แกกับข้าวฉันล่ะ
แม่คะ หนูไม่มีแรงทำจริงๆค่ะ หนูยังเจ็บแผลอยู่เลย
เห็นแก่ตัวจริง
แม่ หนูเห็นแก่ตัวยังไงคะ นี่หนูเพิ่งออกจากโรงพยาบาลนะคะ หนูยังเจ็บแผล นี่แม่บอกให้ทำกับข้าวให้แม่ ถ้าหนูไม่ได้คลอดลูกหนูก็คงจะทำให้แม่ได้นะคะ แล้วอีกอย่าง ใครต้องช่วยเหลือใครกันแน่คะแม่
นี่แกกล้าว่าฉันเหรอ
จู แม่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นครับ
เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ แกก็ถามเมียแกสิ ฉันสั่งให้ทำกับข้าวให้ฉันอะมีแต่ของตัวเองทั้งนั้นอะไม่เคยคิดจะเผื่อแผ่ฉันเลย
แม่ จูเขาเพิ่งจะคลอดลูกเองนะ แม่จะให้ทำนู่นทำนี่ได้ไงครับ
ทำไมจะทำไม่ได้ ฉันคลอดแกมา3 วันอะฉันนั้นต้องไปแบกฟืนเลย
นี่มันยุคไหนล่ะครับแม่ แม่จะเอามาเปรียบเทียบแบบนี้มันไม่ถูก โลกมันหมุนไปถึงไหนล่ะครับแม่
มันก็หมุนอยู่อย่างนี้แหละแกรู้เรื่องอะไร ฉันกำลังสอนเมียแกให้เป็นเมียที่ดีของแกไง
สอนอะไรคะแม่
สอนให้ทำมาหากินไง สอนให้ทำงานบ้านอ่ะ ทำไมต้องให้แม่มานั่งทำให้กินเหรอ
แล้วเมียผมไม่ทำตรงไหนบ้างครับ เขาแค่พักช่วงที่คลอดลูกเฉยๆ ปกติงานบ้านทุกอย่างก็เป็นจูทำ จูเขายังขายของออนไลน์ เป็นอาชีพเสริม ทำไมแม่ไม่เห็นความดีของเมียผมบ้างเลยครับ
แล้วมันคลอดลูกสาวให้แม่ทำไม แม่อยากได้ลูกชาย
ลูกสาวแล้วมันไม่ใช่หลานสาวของแม่เหรอครับ นี่ลูกผมนะแม่ แม่อย่าลืมนะ ว่าแม่ก็เป็นผู้หญิงเหมือนกัน
นี่โจ แกไปเป่าหูอะไรลูกชายฉันถึงได้กล้ามาเถียงฉันขนาดนี้
พอได้แล้วแม่ ถ้าแม่ยังไม่ยอมรับความผิดและไม่ขอโทษจูอีก ผมจะส่งแม่กลับไปอยู่ที่ดอยเหมือนเดิมครับ แม่
แม่ขอโทษ
แม่ขอโทษใครครับ
โจ แม่ขอโทษ
ไป เดี๋ยวพี่พาจูกับลูกไปพักก่อน ส่วนกับข้าวเดี๋ยวพี่ทำให้กินเองนะ
ค่ะ